มาดูข้อที่สี่นะครับอ่ะครูขอโจทย์หน่อยนักเรียน
สามแทนกำลังสอง สามแทนสอง เอาใหม่ไหมคะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเอานะครับ สามแทนกำลังสองอะไรครับ ร้อยสามสิบห้าองศา ลบด้วย เศษกำลังสองเท่าไหร่ครับ สามร้อยองศาเนาะ ทั้งหมดหารด้วย สองไซน์สามร้อยสามสิบอ๋ออันนี้คือ ก็เป็นการเอาค่าแต่ละค่ามามาคำนวณเนาะก็คือมุมยังไม่เยอะฉะนั้นครูเคยบอกเราว่าถ้ามุมไม่เยอะเราเราสามารถวาดรูปเช็คดูได้เลยว่าอยู่ตรงไหนถูกไหมครับฉะนั้นอ่ะเราดูตรงแรกร้อยสามสิบห้าอยู่ตรงไหนครับร้อยสามสิบห้า ถ้าเราถ้าเราถ้าเราวาดดูเนาะ ตรงนี้คือตรงไหนครับ ประเด็นที่สองอย่างนี้เนาะอ่ะ กี่องศาครับ อ่าสี่สิบห้าเนี่ยมันจะเป็นมุมอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือถ้าวาดดูนะ อย่างนี้ฉะนั้นแทนตรงนี้ก็คือแทนอะไรเลยนักเรียน แทนสี่สิบห้าเป็นลบหรือเป็นบวก เป็นลบนะครับฉะนั้นเวลาแทนค่าเนี่ยการที่จะดูว่าแทนถูกไม่ถูกเนี่ย มันคือสามคูณกับวงเล็บอย่างนี้เนาะ แล้วก็ลบกับเซกอย่างนี้เนาะ อ่ะฉะนั้นตรงนี้ต้องเติมอะไรครับต้องเติมลบแทน ต้องเติมลบแทนสี่สิบห้า ถูกไหมครับ ส่วนค่าเท่าไหร่ค่อยค่อยว่ากันเพราะว่าบางทีมันยกกำลังสองยกกำลังสามนะครับอ่ะต่อไปเซกครับเซกสามร้อย สามร้อยอยู่ไหนครับสามร้อย quadrant ที่สี่กลางจากแกนกี่องศาครับ สามร้อยสาม สามร้อยเนาะกลางจากแกนกี่องศาครับ หกสิบนะครับอ่ะนี่หกสิบเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับฉะนั้น มันหาเซกถูกไหมเซกคือเหมือนเหมือน cos cos ด้านขวาเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกฉะนั้นข้อนี้คือเซกอะไรเลยครับ ก็คือเซกหกสิบไปเลยใช่นะครับคือเวลาหาเซกคือมองมันหา cos ค่อยกลับกลับกลับสิบเป็นส่วนตอนแทนค่านะครับอ่าที่สาม สามร้อยสามสิบคล้ายๆกับเมื่อกี้อยู่ที่เดียวกันกี่องศาครับ สามสิบถูกไหมแต่มันเป็นไซน์ฉะนั้นไซน์เป็นลบหรือเป็นบวก มันอยู่ด้านอ่ามันเป็นลบนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสองคูณกับลบไซน์ สามสิบโอเคไหมครับอันนี้คือก็เรียกว่าเทียบว่ามุมเรามันกลางจากแกน x กี่องศาครูยังไม่ใช้แกน x นะแกนแกนตั้งไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าถ้าเธอใช้ปุ๊บมันจะเกี่ยวกับโคฟังก์ชัน เราอาจจะสับสนก็ได้นะครับฉะนั้นเพียงแค่นี้ก็สามารถทำได้ ทีนี้นักเรียนแทนค่าอ่ะนักเรียนแทนค่านะ ในวงเล็บคืออะไรครับ แทนสี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งนะครับ นี่แต่ว่ามันกำลังสองครับ อ่าเซกหกสิบเซกหกสิบมีค่าเท่าไหร่ครับเซกหกสิบ เซกหกสิบใช่ไหมปกติ cos คือหนึ่งส่วนสอง sec ก็คือสองโอเคครับ อ่ะข้างล่างคือสองคูณกับลบไซน์เนาะ ลบไซน์สามสิบ อ่ะโอเคก็คือ ลบหนึ่งส่วนสองนะครับเนี่ยฉะนั้นเวลาเช็คก็โอเค ลดทอนมุมถูกแทนค่ามุมถูกก็จะมาตามนี้นะครับทีนี้ทำมาตรงนี้ถูกหมดแล้วปุ๊บระวังอย่าคำนวณผิด กำลังสองเป็นอะไรเสมอครับกำลังสอง เป็นบวกเสมอนะครับ โอเคเปิดแล้วนะครับอ่ะเป็นเท่าไหร่ครับเป็น สามคูณกับหนึ่งลบด้วยอะไร ลบด้วยสี่ข้างล่างคืออะไร ฉะนั้นคำตอบจะเหลืออะไรครับเหลือ ลบหนึ่งส่วนลบหนึ่งคำตอบสุดท้ายคือหนึ่งนั่นเองนะครับถูกไหม อ่าโอเคนะครับก็เลขจะก็จะประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยอ่ะทีนี้ต่อมาข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้า อ่ะข้อที่ห้าก็จะมีมุมเป็นลบให้เราเช็คด้วยนะครับอ่ะข้อที่ห้าขอโจทย์ครับ
แทน
แทน
ลบสี่ร้อยแปดสิบ
ลบสี่ร้อยแปดสิบครับ
ลบไซน์
ลบนะ
ลบค่ะ
ลบกับไซน์อะไรครับ
ไซน์ลบแปดร้อยสี่สิบ
อ่ะลบแปดร้อยสี่สิบ หารด้วย
ส่วน คอส
คอสใช่ไหมครับ
ลบสามร้อยเก้าสิบ
ตัวเดียวเนาะ อ่ะโอเคทีนี้สำหรับข้อนี้นักเรียนอาจจะใช้วิธีเปลี่ยนมุมให้เป็นบวกก็ได้มันจะได้ไม่งงนะครับก็คือนักเรียนต้องรู้ตรงนี้ก่อนก็คือ ไซน์ ลบซีต้า เอกลักษณ์ที่เราเช็คตอนแรกๆเลยมันคือลบไซน์หรือไซน์นะ มันคือ ลบไซน์นะครับ อ่าโอเค คอสลบเซตามันคืออะไรนะ
คอส
มันคือคอสเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านขวานะครับส่วน tan เป็นไง tan
แทนเป็นลบ
tan ลบเซตาก็คืออะไรครับก็คือ
ลบแทน
ลบ tan นะฉะนั้นเราจะใช้ concept ตรงนี้ในการจัดมุมให้มันดูง่ายขึ้นนะครับคือเปลี่ยนมุมให้เป็นบวก ฉะนั้นข้อนี้ของเราดูนะครับตัวแรกนะ ตัวแรกเขียนเป็นเท่าไหร่ครับทีนี้ เขียนเป็นลบ tan
แทนสี่ร้อย
สี่ร้อยแปดสิบ ดูไหมครับอันนี้ลบด้วย ลบนี้มีมาก่อนนะไซน์ของลบซีต้าถูกไหมครับมองเป็นลบซีต้าเลยก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น เออมันเป็นลบไซน์นะ
แปดร้อยสี่
โอเคไหมครับอันนี้คือเลือกที่จะเปลี่ยนมุมให้เป็นบวกก่อน อ่ะต่อไปข้างล่าง cos ลบซีต้าถูกไหมเป็นเท่าไหร่ครับเป็น cos เซตาเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ดูนะ นักเรียนเช็คนะ ลบนี้มีมาก่อนเราจะหาว่าแทนสี่ร้อยแปดสิบแล้วสรุปมันอยู่ตรงไหนเราจะต้องวาดรูปเช็คดูนะครับเวลาเช็คทำไงครับ นักเรียนก็ดูว่าสี่ร้อยแปดสิบมันคืออะไร ดูตรงนี้นะ หนึ่งรอบคืออะไรครับ สามร้อยหกสิบเกินไปกี่องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบไปตกตรงไหนครับ ใช่ก็จะอยู่ตรงนี้ปื๊ดเนี่ยปึ๊บ กลางกี่องศาครับ อ่าหกสิบนะฉะนั้น เทียบกับมุมหกสิบแทนเป็นลบหรือเป็นบวก ฉะนั้นตอนนี้ต้องเติมอะไรครับเติม ลบแทนอ่าโอเคตรงนี้เครื่องหมายให้ชัวร์นะครับเพราะว่าครูบอกเราว่าเรื่องนี้ผิดถูกอยู่ที่เรื่องลบบวกเลยนะครับ อ่ะลบลบเป็นบวกเนาะเป็นบวกนะ ทีนี้ครูจะหาว่า อ่าอะไรนะไซน์แปดร้อยสี่สิบมันอยู่ตรงไหนนักเรียนก็เช็คดู แปดร้อยสี่สิบนั่นมันคือกี่รอบครับ มันคือสองรอบเนาะเพราะว่าสองรอบมันคืออะไรครับ คือเจ็ดร้อยยี่สิบบวกอีกเท่าไหร่ครับ บวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะฉะนั้นเวลาเช็คก็คือ หนึ่งรอบ สองรอบเกินมาอีกกี่องศา หนึ่งร้อยยี่สิบรู้สึกว่าจะไปที่เดิมไหมครับ เออตรงเนี้ย ฉะนั้นมันก็คือมุมหกสิบเหมือนเดิมแต่ว่าเราหาอะไร ฉะนั้นข้อนี้คืออะไรครับคือ ไซน์หกสิบโอเคไหมครับเนี่ยคือลดทอนมุมสุดท้ายคอสสามร้อยเก้าสิบเกินรอบไปนิดเดียวเพราะว่าหนึ่งรอบคืออะไรครับ
สามร้อยหกสิบ
ฉะนั้นเกินไปกี่องศานักเรียน
สามสิบ
เกินไปสามสิบก็คืออันนี้คือสามร้อยหกสิบนะครับเกินไปสามสิบก็นิดเดียวตรงนี้ครับปึ๊บนะ โอเคไหมครับข้อแรกคือมุมอะไรนะมุมสี่ร้อยแปดสิบนะ อันที่สองคือมุมแปดร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้คือมุมอะไรครับมุมสามร้อยเก้าสิบฉะนั้นมันเทียบกับมุมสามสิบ สามสิบคือหาคอสถูกไหม อยู่ตรงเนี้ยคอสเป็นบวกหรือเป็นลบครับ เออก็เติมคอสอะไรเข้าไป เติมคอสสามสิบเข้าไปนะครับนะก็ได้แล้วฉะนั้นอันนี้คือ ลดทอนมุมเรียบร้อยทีนี้เหลือแค่แทนค่านะครับ อ่ะคุณจะขอลบรูปออกไปนะ อ่ะดูนะครับฉะนั้นแทนค่าครับนักเรียน ลบลบเป็นบวกก็เหลือแค่แทนหกสิบฉะนั้นแทนหกสิบมีค่าเท่าไหร่ แทนหกสิบมีค่าเท่ากับ รูทสามนะครับอันนี้บวกกับไซน์หกสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ รูทสามส่วนสองนะครับอ่ะด้านล่างคอสสามสิบมีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหม คอสสามสิบเท่ากับ square root อ่ะโอเค ยังไงต่อถึงจะได้คำตอบอย่างง่าย เราก็ รวมเนาะ รวมโดยการทำให้มันเป็นสองส่วนสองคูณเข้าไปนะครับอันนี้ นักเรียนคูณสองส่วนสองเข้าไปนะครับฉะนั้นข้างบนมันจะรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับเป็น อ่าสามรูทสามส่วนสองนะครับ ข้างล่างหารด้วยอะไรครับหารด้วย หารด้วย square root สามส่วนด้วย สองเนาะเราค่อย กลับเศษผสมขึ้นไปคูณนะครับครูจะไม่พยายามให้เน้นว่าเธอไปคิดรวบรัดมากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสับเพร่านะครับฉะนั้นทำตรงๆไปเลยครับนักเรียนก็คือ สาม root สามส่วนสองคูณกับอะไร
สอง
สองส่วน root สามเนี่ยก็ตัดตัดกันคำตอบคือ
สาม
ตอบสามนะครับ เป็นคำตอบสุดท้าย โอเคไหมลบบวกสำคัญนะดูให้ดีด้วยอ่ะงั้นให้เช็คช่วยหน่อยว่าผิดตรงไหนอ่ะเผื่อมันคำนวณเลขผิด ใช่ครับใช่ครับตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเขียนใหม่ให้ชัดๆนะ มันคืออะไรครับมันคือ root สามบวกกับ root สามส่วนสองเวลารวมเศษส่วนแล้วก็ทำไง เราก็คูณสองส่วนสองเข้าไปเพื่อให้ส่วนมันเท่ากัน นะครับมันก็จะเป็นสาม root สามส่วนสองข้างบนนะข้างล่างยังคงเดิมครับ นะ ถ้าหกสิบคือ root สามใช่ โอเคไหม เท่าไหมครับเท่าไหม อันนี้อันนี้เท่าเนาะ เออไม่เป็นไรแต่ว่ามาที่เดียวกันไหม บางคนอะไรครับบางคนก็ดึงตัวร่วมตัดเลยก็ได้ใช่ไหมตัดเลยก็ได้ อืม ทำยังไงทำยังไง
ทำเป็น ลบสี่ร้อยแปดสิบองศาทำเป็นลบสามพาย
อ๋อเทียบกับแกนเลยอ่าก็ก็ได้ก็ได้ครับแต่ว่านี่มุมไม่เยอะกูก็เลยพาเราเช็คเลยนะครับ โอเคเนาะ step ต่อไปนะมุมมันจะเยอะขึ้นนักเรียนต้องมองให้ชัดว่ามันเทียบกับแกนฝั่งไหนเนาะ โอเคข้อที่ห้าผ่านไปนะครับ มาทีนี้มาดูข้อที่หกน่าจะได้ข้อสุดท้ายก่อนไปกินข้าวเนาะ อ่ะมาดูข้อที่หกครับ ข้อที่หกเป็นโจทย์ที่ มุมเราจะเปลี่ยนไปทีละครึ่งรอบทีละหนึ่งรอบนะครับอ่ะครูขอโจทย์นะครับข้อที่หกนักเรียน อย่างนี้นะครับนักเรียนคือ concept ข้อนี้คือมุมเราเปลี่ยนไปทีละครึ่งรอบหรือหนึ่งรอบถ้าหนึ่งรอบมันกลับมาที่เดิมง่ายๆเลยถ้าครึ่งรอบคือไปฝั่งตรงข้ามไซน์กับ cos จะต่างจากเดิม tan จะเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นข้อนี้ นักเรียนต้องวาดรูปให้ถูกก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคไหมครับเนี่ยดูเงื่อนไขนะเซตาอยู่ในช่วงอะไรครับพายส่วนสองถึงสามพายส่วนสองถ้าเป็นในระบบองศาคืออะไรครับจาก เก้าสิบไปหา สองร้อยเจ็ดสิบคือเขาอยู่ด้านซ้าย ทีนี้ด้านซ้ายปุ๊บอ่ะจะเป็นสองหรือเป็นสามนักเรียนต้องดูว่าเขาบอกอะไรมา ไซน์เป็นบวกไซน์คือค่า y ถูกไหมครับแสดงว่า y ต้องอยู่ข้างบนอันนี้คือตัวที่บอกให้ชัดเจน นะครับฉะนั้นข้อนี้มันจะเป็นรูปนี้ครับนักเรียน นี่มันจะเป็นรูปข้างบนแบบนี้นะครับทีนี้นักเรียนต้องดูนะว่าคำว่าเซตามันคือจากนี่มานี่ โอเคไหมแต่เวลาที่เราวาดรูปเนี่ยเราใช้รูปเล็กๆตรงนี้ในการเช็ค ไซน์คือสามส่วนห้าอันนี้สามอันนี้ห้าเพราะว่าไซน์คือข้ามส่วนฉากใช่ไหม ทีนี้พีทาโกรัสครับตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ อันนี้สี่อันนี้เป็นรูปอย่างง่ายเนาะเติมงี้ปุ๊บแล้วเราค่อยมาเช็คลบบวกตาม x y ที่มันเป็นอยู่นะครับอันนี้อะไรเป็นลบอะไรเป็นบวก ข้อด้านที่สองอะไรเป็นลบครับ x เป็นลบ y เป็นบวกใส่ลบตรงนี้เลขห้าไม่เกี่ยว ด้านที่สามไม่เกี่ยวนะครับเช็คลบบวกแค่ x กับ y เท่านั้นนะครับฉะนั้นพอได้ตรงนี้ปุ๊บต้องเรียนเขียนรอไปเลย cos เซตาคืออะไรครับจากรูปนี้ คือลบสี่ส่วนห้าอ่ะแทนล่ะ แทนเซตาคืออะไรครับ สามส่วนลบสี่เพราะว่าแทนคือข้ามส่วนชิดถูกไหมครับ โอเคไหมทีนี้ไซน์นี่ทราบอยู่แล้วนะครับอ่ะเราจะเอาค่าตรงนี้มาใช้ในการตอบนะ ฉะนั้นรูปเนี้ยไม่ต้องดูอีกแล้วดูแค่รอบเดียวพอมันจะได้ไม่งงนะครับ ตรงนี้เราต้องต้องดูคือตรงนี้ครับเอกลักษณ์ครับนักเรียนดูนะไซน์เซตาบวกพายคือมันกลับมาที่เดิมหรือไปฝั่งตรงข้าม เซตาบวกพายครึ่งรอบ ไปฝั่งตรงข้ามฉะนั้นไซน์เหมือนเดิมหรือตรงข้าม อันนี้มันมันอยู่มันกลับมาที่เดิมหรือไปฝั่งตรงข้ามอันเนี้ย ไปฝั่งตรงข้ามนะครับมันก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น ลบไซน์ อย่างนี้ไปเลย อ่ะอันนี้บวกสองพายกลับมาที่เดิมหรือไปฝั่งตรงข้าม มาที่เดิมก็เป็นอะไรเลยครับเป็น เป็นไซน์เซตานะครับแล้วก็เอาค่ามาแทนนะครับฉะนั้นครูจะไม่ได้ให้เราไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวมันจะงงเธอเอาค่านี้มามาเติมเลยนะครับ มันก็จะตอบว่าอะไรครับลบสามส่วนห้าคูณกับอะไรครับ
สามส่วนห้า
คำตอบคือ
เก้าส่วน
ลบเก้าส่วนยี่สิบห้านั่นเองนะครับโอเคไหมใช้แค่ค่าตรงนี้มาเติมมามาตอบเลยนะครับเนี่ย โอเคไหมทีนี้ข้อที่สองครับนักเรียนดูเซตาบวกสามพายนักเรียนดูสามพายนี้มันมาที่เดิมหรือไปฝั่งตรงข้าม
ตรงข้าม
ตรงข้ามฉะนั้นก็เป็นอะไรครับเป็น
เป็นลบ
อ่าเป็นลบไซน์ ลบไซน์นะครับทีนี้ลบสี่พายมันมาที่เดิมหรือไปฝั่งตรงข้ามที่เดิมก็เป็นอะไรเลย
เอ้ามันเป็น
โอ้คอสใช่ไหมโอเคคอสนะครับ นี่ เห็นไหมครับเป็นแบบนี้แล้วก็เอาค่ามาเติม ก็เป็นลบไซน์คืออะไรลบอะไรครับลบ สามส่วนห้าคูณกับคอสเนาะคอสคืออะไรครับ คอสคือ ไหนไหน อ๋อบวกโอเคขอบคุณครับบวกบวกนะ อันนี้บวกใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคบวกนะ บวกกับอะไรครับบวกกับคอส อ่ะลบสี่ส่วนห้า คำตอบคืออะไรครับ อ่าลบเจ็ดส่วนห้านั่นเองนะครับแค่นี้เลยนะคือสำคัญอยู่ที่รูปนี้ว่าวาดถูกไหมนะครับอ่ะข้อนี้เหมือนเดิม แทนซีต้าบวกพายนั่นจะว่าแทนเนี่ยมันจะมาที่เดิมหรือไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่าแทนมันจะมันจะเหมือนเดิมโอเคไหมนะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าจากบวกบวกไปลบลบแทนเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคอย่างนี้นะครับบวกกับอะไร บวกกับสามอ่ะดูครับเซต้าบวกพายกูถามเหมือนเดิม ที่เดิมหรือฝั่งตรงข้าม ตรงข้ามก็ต้องเป็นลบนะครับเนี่ย concept แค่นี้เลย ปึ๊บ ก็แทนค่า นะครับฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ concept ตรงนี้เราไม่ต้องจำสูตรครับเราเอาค่ามาเติมเลย โอเคไหมอันนี้ลบของลบนะครับก็เป็นบวก ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นบวกเนาะ อ่าได้ลบสามส่วนสองบวกกับสิบสองส่วนห้าคำตอบคือ เธอก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น อ่าข้อนี้ก็ทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบเนาะ ก็คืออันแรกเอาห้าคูณก็เป็นลบสิบห้านะครับ ตัวหลังก็เอาสองคูณก็เป็นยี่สิบสี่นะครับเนี่ย คำตอบจะตอบว่าเท่าไหร่ครับ ก็จะตอบว่า เก้าส่วน สิบนั่นเองนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายอ่ะได้เท่ากันไหมครับเท่ากันโอเค เออกด น่าลาเลย ครูกำลังจะว่าเออก็แล้วไปก็จะก็จะว่าอย่างเงี้ยกิน